สวัสดีครับผมโค้ชเติ้ลครับวันนี้ผมก็จะมาคุยถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านเนี่ย inbox เข้ามาสอบถามผมนะครับรวมไปถึงลูกศิษย์ที่เข้ามา coaching ด้วยกันเนี่ยสอบถามมาเป็นคำถามแรก ๆ เลย คือเขาไม่สามารถที่จะ run trend หรือว่าไม่สามารถที่จะทนถือหุ้นได้เขาติดนิสัยที่เวลาหุ้นเนี่ยกำไรขึ้นมานิดเดียวเนี่ยก็พยายามที่จะขายออกไปแล้วหรือว่าอยากจะล็อกกำไรตลอดเลย เพราะว่าเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยคือเวลาที่เรา run trend ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าหุ้นมันไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปจริงตลอดเลยทำให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เขากำไรแค่ไม่กี่ช่องเนี่ยเขาก็อยากที่จะล็อกกำไรเอาไว้นะครับผมก็เลยให้คำแนะนำเขาไปนะครับพร้อมกับมาทำคลิปนะครับแบ่งปันเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเพราะว่ามองว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าเปลี่ยนแค่นิดเดียวเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนกันไปคนละเรื่องเลยนะครับข้อแรกนะครับที่ผมอยากจะให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนก่อนนะครับนั่นก็คืออยากจะให้เราเนี่ยมีความเข้าใจในพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นให้ดีซะก่อนครับคำว่าเข้าใจในพื้นฐานเนี่ยฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันออกจากกว้างนะครับงงไปหมดเลยว่าเข้าใจพื้นฐานแล้วต้องเข้าใจอะไรสิ่งที่ผมอยากจะให้ย้ำไว้เลยนะครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องเข้าใจมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนั้นๆครับซึ่งการประเมินมูลค่านะครับสามารถที่จะใช้ได้หลายรูปแบบนะครับหลักๆที่จะใช้กันเนี่ยก็คือในรูปแบบของการประเมินมูลค่าหุ้นจากการคำนวณ PE ครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินปันผลนะครับเข้ามาคิดลดนะครับว่าราคาของหุ้นที่แท้จริงที่ควรจะเป็นเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ซึ่งการประเมินมูลค่าหุ้นแต่ละวิธีเนี่ยก็เหมาะกับหุ้นแต่ละแบบแตกต่างออกไปนะครับดังนั้นในเรื่องของการประเมินมูลค่าเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากนะครับเราจะได้รู้นะครับว่าถ้าสมมติว่าหุ้นตัวนี้ราคาเขาอยู่ที่2บาทแล้วการประเมินมูลค่าหรือว่าเป้าหมายที่เราคำนวณมาเนี่ยมันอยู่ที่5บาทถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาแค่2บาท10สตางค์2บาท20สตางค์เราจะไปรีบขายทำไมล่ะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกล้าที่จะถือหุ้นตัวนั้นนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ต่ำกว่ามูลค่าคือจุดที่น่าที่จะเข้าไปซื้อได้นั่นเองนะครับต่อมาข้อ2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้ระบบเทรดเข้ามาจับครับการที่เรามีระบบเทรดนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ run trend ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเช่นสมมุติว่าผมสร้างระบบขึ้นมานะครับว่าถ้าเกิดว่าราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเส้นหนึ่งอยู่นะครับผมจะไม่ขายหุ้นตัวนั้นออกมาผมจะถือเขาไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าระบบยังไม่สั่งขายเราก็อย่าไปขายออกซึ่งผมก็ต้องย้ำนะครับว่าระบบเนี่ยที่เราจะนำมาใช้ได้จะต้องเป็นระบบที่เราทำการทดสอบย้อนหลังมาแล้วเท่านั้นนะครับว่าระบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยจะมี win rate อยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งการที่เราเข้ามาเป็นสาย run trend หรือว่าเป็นสายลงทุนในหุ้นเติบโตเนี่ยเราก็จะต้องทำระบบที่เป็นลักษณะของการถือยาวขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ใช่ระบบแบบ scalping หรือแบบ day trade สั้นๆเราจะต้องออกแบบระบบที่อาจจะถือนานหน่อยนะครับอาจจะเป็นหลักอาทิตย์ขึ้นไปนะครับผมรูปแบบนี้เนี่ยถึงจะทำให้เราสามารถที่จะ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วก็สามารถที่จะทนถือทนรวยไปกับการขึ้นของหุ้นในรอบนั้นๆได้นั่นเองนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับหลังจากที่เรามีความรู้มีความเข้าใจในการประเมินมูลค่ามีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของการใช้ระบบเทรดแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของวินัยครับวินัยนะครับหรือว่าการฝึกจิตใจให้สามารถที่จะทำในแผนการที่เราคำนวณที่เราวางเอาไว้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยคือสิ่งที่หลายๆคนมาตกม้าตายนะครับหลายๆคนนะครับมีความรู้มีความประสบความสำเร็จในอาชีพที่พวกเขาทำอยู่นะครับแต่ทำไมพอมาลงทุนแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะศึกษามาเยอะแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีผมจะบอกว่าปัจจัยในเรื่องของวินัยหรือว่าเรื่องของการฝึกจิตใจให้สามารถที่จะทนทานนะครับต่อความรู้สึกหรือว่าสิ่งเร้าต่างๆในตลาดหุ้นได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะครับเราเสพโซเชียลเราเสพข่าวอะไรต่างๆเราเห็นสีแดงหน่อยเราก็กลัวแล้วเราคิดว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวจะหุ้นเนี่ยจะต้องถล่มทลายแน่ๆควรจะต้องขายออกไปแล้วสุดท้ายนะครับจุดที่เราขายเนี่ยก็กลายเป็นจุดที่ไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่หุ้นอาจจะแค่ย่อเพียงเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นต่อนะครับหรือว่าเป็นจุดที่ควรที่จะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีระบบอะไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราไม่มีในเรื่องของวินัยที่จะทำตามระบบเนี่ยสิ่งที่เราพยายามมามันก็เท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับผมอยากจะให้เราเนี่ยกลับไปทบทวนก่อนนะครับว่าเรามี3ข้อนี้ครบหรือเปล่านะครับในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นในเรื่องของการใช้ระบบเทรดที่ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าระบบเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้จริงนะครับแล้วก็ในเรื่องสุดท้ายก็คือการฝึกวินัยนะครับให้สามารถที่จะปฏิบัติไปตามเงื่อนไขต่างๆที่เรากำหนดขึ้นมาในการลงทุนได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้บอกผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ